เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องยันม่าร์ 3 สูบนะครับ นี่ ครับเครื่อง 3TNE82A นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 28 แรงม้านะครับ สภาพเครื่องเดิมๆแห้งๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะมีซิลินอยด์ตูดปั๊ม แล้วต่อไฟ เข้านะครับ นี่สายแดงสายใหญ่จะเป็นสายสวิตช์สายบิดสตาร์ทนะครับ โอเคเหมือนเดิมครับร้านเราติดพันน้ำทุกตัว สภาพเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีรื้อนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับไป
เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อน
เครื่องวิ่งดีนะครับ เดี๋ยวดูน้ำมันช่วยเลย เครื่องวิ่งดีไม่มีสะดุดนะครับ ท่อไอเสียไม่มีไหล ไม่มีลมดันเลยนะครับ ไม่มีควันขึ้นไม่มีลมดันเดี๋ยวเร่งอีกรอบนึง วิ่งดีไม่มีสะดุด นี่ ไม่มีลมดันไม่มีควันขึ้นนะครับ โอเค แล้ว เดี๋ยวดึงไฟออกเลย นี่ ตัดสวิตช์ โอเค